สวัสดีครับ ผมเน PerforHealth วิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคการฝึกท่า Muscle Up นะครับ หลายๆคนฝึก Muscle Up เท่าไหร่ก็ยังทำไม่ขึ้นนะครับ มันมีเทคนิคในการทำนะครับ ท่า Muscle Up เนี่ยมีท่าพื้นฐานหลักๆ อยู่ด้วยกัน สาม ท่าได้แก่ท่า Pull up Hanging Leg Raise แล้วก็ท่า dip นะครับสามท่านี้เป็นท่าพื้นฐาน ถ้าเราทำสามท่านี้ได้ ยังไงเราก็จะทำท่า Muscle up ได้แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ทำ Pull up หรือดึงข้อไม่ได้นะครับ สามารถกดไปที่ตัว i มุมบนขวาได้เลยนะครับ ผมได้ทำวิดีโอสอน Pull up เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูเทคนิคการฝึก Muscle up กันครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ไปกันเลย
การฝึก Muscle Up นะครับ ให้เริ่มต้นด้วยการใช้บาร์ต่ำก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความคุ้นชินในการฝึกสวิงลำตัวนะครับ การนั่งนะครับ นั่งให้ก้นแตะพื้น มือสองข้างนะครับ ห่างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย step ที่หนึ่งนะครับ ให้เราฝึกสวิงลำตัวนะครับ อัดสะโพกไปด้านหน้า จังหวะที่อัดสะโพกไปด้านหลังนะครับ ให้ส้นเท้าแตะพื้น ไปด้านหน้าก็ปลายเท้าแตะพื้นนะครับ ทำจนรู้สึกว่าเราชินแล้วก็มีความชำนาญมากขึ้นนะครับ เมื่อเราคุ้นชินแล้วนะครับ เราก็เพิ่มจังหวะเข้าไป เป็นจังหวะการโน้มตัวไปด้านหน้านะครับ ให้บะให้หน้าอกตั้งอยู่บนบาร์เลยนะครับ จังหวะที่หนึ่งถีบลำตัวขึ้นด้านบน จังหวะที่สองโน้มตัวไปด้านหน้า ให้หน้าอกวางอยู่บนบาร์นะครับเมื่อทำจนชินแล้วเราก็เพิ่มอีกหนึ่งจังหวะนะครับ เป็นจังหวะดิป อัดสะโพกโน้มตัวไปด้านหน้า แล้วก็ทำท่าดิปนะครับ จังหวะที่หนึ่งถีบลำตัวขึ้น จังหวะที่สองนะครับ โน้มลำตัวไปด้านหน้าให้หน้าอกวางบนบาร์ จังหวะที่สามนะครับ ดันลำตัวขึ้นยืดอก ทำจนให้เกิดความคุ้นชินนะครับ ลองทำสัก ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับ จำนวนเซตก็ สามถึงห้า เซตนะครับ ถ้าเรามีความแข็งแรงมากขึ้น หรือเรามีความชำนาญมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถเพิ่มจำนวนครั้งและจำนวนเซตได้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเรามีความ ชำนาญหรือว่าคุ้นชินกับ ใน ระยะบาร์นั้นแล้วนะครับ เราก็เพิ่มระยะบาร์ให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ลองฝึกตั้งแต่แบบหนึ่งจังหวะจนถึงสามจังหวะเลยนะครับ เราต้องฝึกสวิงลำตัวให้เกิดความคุ้นชินนะครับ ถ้าหน้าอกเราขึ้นไปวางบนบาร์ได้ เราก็จะสามารถดันตัวขึ้นไปได้นะครับ เราก็จะสามารถดันตัวในท่าดิฟได้ วางเท้านะครับ ให้เท้าเลยมาด้านหน้าของบาร์นะครับ อัดสะโพกไปด้านหน้า ถีบลำตัวขึ้น โน้มตัวให้หน้าอกวางบนบาร์ แล้วก็ดันลำตัวขึ้น จำนวนครั้งจำนวนเซตก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของแต่ละคนเลยนะครับ ต่อไปเมื่อมีความชำนาญมากขึ้น เราก็ฝึกด้วยท่า Negative Muscle Up นะครับ ก็คือ ให้เรากระโดดขึ้น โน้มตัวไปด้านหน้า แล้วก็ดันลำตัวขึ้นในท่าดิฟนะครับ ท่านี้เราไม่ต้องสวิงลำตัวนะครับ ให้เราฝึกคุ้นชินในการล็อกศอกแล้วก็โน้มตัวก่อนนะครับ ถ้าเราไม่มีบาร์ต่ำๆนะครับ ให้เราใช้เบนช์สำหรับออกกำลังกาย หรือว่าบล็อกสำหรับออกกำลังกายมาลองเพื่อกระโดดได้นะครับ กระโดดขึ้นแล้วก็โน้มลำตัวไปด้านหน้า แล้วก็ดันลำตัวขึ้นในท่าดิฟนะครับ ลองทำดูครับสัก ห้าถึงสิบ ครั้ง สามถึงห้า เซตนะครับ ถ้าแข็งแรงขึ้นก็เพิ่มจำนวนครั้งจำนวนเซตได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นท่า knee raise knee raise ก็คือการฝึกสวิงลำตัวนะครับ ให้เราอยู่ห่างจากบาร์หนึ่งก้าวนะครับ กระโดดหาบาร์ ถีบขาไปด้านหน้าแล้วอัดสะโพกนะครับ ดึงเข่าเข้าหาหน้าอก ปล่อยให้ลำตัว แกว่งไปตามโมเมนตัมนะครับ ท่านี้เราก็จะต้องออกแรงไปที่หน้าท้อง มากหน่อยนะครับ เมื่อเราทำท่า knee raise ได้แล้ว เราก็ทำท่า leg raise นะครับ leg raise ก็จะยากกว่า knee raise เล็กน้อยนะครับ ให้เรากระโดดเข้าหาบาร์เหมือนเดิมนะครับ อัดสะโพกไปด้านหน้า แล้วก็เตะขาสองข้างขึ้นพร้อมๆกัน โดยที่ให้ขาเราตรงที่สุดนะครับ เราจะฝึกจนสามารถ แกว่งลำตัวให้หน้าอกใกล้บาร์มากที่สุดนะครับ เดินห่างจากบาร์หนึ่งก้าวนะครับ กระโดดเข้าหาบาร์อัดสะโพกไปด้านหน้า นะครับ จังหวะที่อัดสะโพกไปด้านหน้านะครับ จังหวะต่อไปให้เตะขาขึ้น แล้วก็ดึงลำตัวขึ้นให้ใกล้บาร์มากที่สุดนะครับ เมื่อลำตัวเราใกล้บาร์มาก ใกล้บาร์แล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะทำ Muscle up ได้แล้วนะครับ จังหวะต่อไปนะครับ เป็น ให้ทำ Muscle up นะครับ แต่เราจะทำทีละครั้ง กระโดดห่างจากบาร์หนึ่งก้าวเหมือนกันนะครับ จับบาร์อัดสะโพกไปด้านหน้า ปล่อยตัวให้สวิงไปตามโมเมนตัมเลยนะครับ เตะขาขึ้นในท่า leg raise นะครับ ให้ลำตัวลอยขึ้นหน้าอกใกล้บาร์มากที่สุดนะครับ เมื่อหน้าอกใกล้บาร์แล้วนะครับ ให้เราดึงลำตัวโน้มตัวไปด้านหน้าให้หน้าอกเราวางไปบนบาร์นะครับ เมื่อลำตัวเราวางบนบาร์ได้เราก็ดันลำตัวขึ้นในท่า dip ฝึกทำทีละครั้งจนเกิดความชำนาญนะครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ยืนห่างจากบาร์หนึ่งก้าว กระโดดเข้าหาบาร์อัดสะโพกไปด้านหน้า แล้วเตะขาขึ้นโน้มตัวไปด้านหน้า แล้วก็จะสามารถดันตัวขึ้นได้นะครับ สำหรับบางคนนะครับอาจจะถนัดในการสวิงลำตัวขึ้นด้วยท่า knee raise นะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ผมทำท่า leg raise แล้วสามารถทำจำนวนครั้งได้มากกว่านะครับ ก็เลย ถนัดในท่า leg raise นะครับ การต่อครั้งที่สองนะครับ จังหวะที่เราลงมา ให้เรา ถีบขาไปด้านหน้าให้เลยบาร์นะครับ แล้วก็ เตะขาขึ้น โน้มตัวไปด้านหน้า ดันตัวขึ้น เหมือนกับครั้งที่หนึ่งเลยนะครับ แต่ตอนที่ลงมาพยายามให้เท้าเรานะครับ เลยบาร์มาด้านหน้านะครับ มันจะทำให้เราสวิงลำตัวขึ้น ง่ายนะครับ ต่อไปเมื่อเราทำแบบครั้งเดียวได้ก็ลองทำสองครั้ง ดูนะครับ ยืนห่างจากบาร์หนึ่งก้าวกระโดดหาบาร์อัดสะโพกไปด้านหน้า โน้มตัวไปด้านหน้าแล้วดันลำตัวขึ้นนะครับ ครั้งที่สองนะครับ การต่อครั้งที่สองถีบขาไปด้านหน้าให้เลยบาร์นะครับ แล้วอัดสะโพก อ่าแล้วก็กลับไปอยู่ในท่า leg raise แล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้า ดันลำตัวขึ้นเหมือนกันนะครับ ลองฝึก Muscle up แบบสองครั้งจนเกิดความชำนาญมากขึ้นนะครับ แล้วค่อยเพิ่มเป็นสามครั้ง จำนวนครั้งที่ทำนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความฟิตของแต่ละคนเลยนะครับ แล้วถ้าเราไม่กระโดดหาบาร์ได้ไหม ให้เราโหนค้างไว้แล้วก็ ทำท่า Muscle up ได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เรา โหนค้างไว้นะครับ หาจังหวะถีบเท้าไปด้านหน้านะครับ แล้วจังหวะที่ถีบเท้าไปด้านหน้า ให้เราอัดสะโพกไปด้านหน้านะครับ เมื่อเราอัดสะโพกได้เราก็ท่าต่อไปเราก็ทำท่าเล็กเลสดึงลำตัวขึ้น เมื่อตัวลอยขึ้นเราก็โน้มตัวไปด้านหน้า แล้วก็ดันลำตัวขึ้นในท่าดิฟนะครับ เหมือนกัน สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกทำ Muscle Up นะครับ ผมแนะนำให้ยืนห่างจากบาร์หนึ่งก้าวนะครับ มันจะทำให้เรามี แรงเหวี่ยงในการ ดันลำตัวขึ้นไปด้านบนนะครับ มันจะออกแรงน้อยกว่าการที่เรา โหนบาร์ค้างไว้นะครับ ลองนำไปฝึกกันดูครับ
นำไปฝึกกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับทำได้หรือไม่ได้ลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นวิทยาทานให้ผมและเพื่อนๆได้นำไปปรับปรุงในการฝึกท่า Muscle Up กันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือหาท่าต่อๆไปมาสอนเพื่อนๆกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ